ทั้งหมดนี้คือผู้ที่มีคะแนนสูงสุดอันดับ 1-4 และเป็น 4 อันดับสุดท้าย ของการโหวตในครั้งนี้
ในนี้มี
1 2 3 4 และ 13 14 15 16 พี่จะไม่ประกาศ เดี๋ยวพี่จะประกาศอันดับ 4 ไปถึง 1 ก่อน และพี่จะไม่ประกาศว่าใครได้อันดับ 13 14 15 16 หมายความว่าเป็น 4 อันดับท้ายแค่นั้น
คุย
ไม่แรงอ่ะ
อ่ะ
แบบแรง
คนที่ได้อันดับที่ 4
นั่นกับใจ
ได้แก่ นิ้ง GL 10
ว้ายเก่งมาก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 โอ้ my god
กลัว
มันเป็นเรื่องอะไรกันกันเนี่ย
3 ได้แก่
10 13
GL 06 นิต้า
ว้าว
สาธุ
แป๊บนึงขอดมกัน
อันดับ 2 ได้แก่ GL 05 บัว
ว้าว
เก่งมากเก่งมาก
ว้าว
เก่งมากเก่งมาก
ที่เหลือมายืนข้างหน้าเลยค่ะ ที่เหลือมายืนข้างหน้าเลย
เห็นไหมหนู
หนูยืนกับพี่นิต้าค่ะ หนูไป
คนที่ได้
บัวไปยืนกับพี่นิต้า
มือเย็นจัง
สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ GL 2 โฟกัส
เห็นไหมบอกแล้ว
เก่งมาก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 ขอบคุณทางบ้านค่ะขอบคุณทางบ้านค่ะขอบคุณทางบ้านค่ะ
ที่เหลือก็
ขอบคุณทางบ้านค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ในโซนสุดท้ายอยู่นะคะ สู้ๆ วันนี้มันเป็นแค่ 3 วันแรกเท่านั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
3 วันแรก
อย่าเอา 3 วันนี้มาเป็นตัวกำหนดดังนั้นสู้ต่อไป
เขาอาจจะใช้ทฤษฎียางยืดค่ะ
หนูว่า
เก่งมากเก่งมาก
ดูชอบอยู่
ขอบคุณทางบ้านค่ะ